กลับมาเจอกับ Monster Hunter World Iceborne อีกครั้งนะครับ ก็อันนี้ก็ถือว่าเป็น part พิเศษเล็กๆน้อยๆครับผม เพราะว่าหลังจากที่ผมเล่นตัวละครนี้จบเนื้อเรื่องหลักแล้วนะครับ ก็มีคนถามมาเหมือนกันว่าจะเล่นต่ออีกไหม มี monster อีกหลายตัวทั้งแบบซาฟิจีวา อาราเทริออนหรือว่าแบบฟาตาลิสอะไรพวกนี้มีบอสลับอีกมากมายที่ยังไม่ได้สู้เนอะต้องบอกว่าไม่เล่นครับผม เพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือ ผมก่อนหน้านี้ผมมีตัวหลักที่เล่นกับเพื่อนไปจนจบแล้ว แล้วก็รู้ดีว่ากว่าจะสู้พวกนั้นได้ใช้เวลานานแค่ไหนทั้งหลายทั้งแหล่อีกด้วยนะครับ ซึ่งไหนๆก็ไหนๆแล้วเนอะก็เลย วันนี้จะลองกลับไปดูตัวหลักกันครับผมว่าที่ผมเล่นไว้ก่อนอันนี้มีชุดอะไรยังไงจัดอะไรไว้บ้างนะครับ ไม่ได้กลับมาตัวนี้นานเลยเนอะ บนหลังแบกธนูอันเขื่องเลยนะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นธนูของฟาตาลิสที่เป็นบอสลับตัวสุดท้ายของไอซ์บอลนั่นเองเนอะ ชุดที่ใส่ตอนนี้เนี่ยน่าจะเป็นชุดที่ใช้ตามปกติเนอะ หัวเสื้อแขนเป็นเซต Dragon Beta Plus เนอะส่วนกระโปรงเป็น Alpha Plus แล้วก็ขาเป็นคุปทารอสนะครับ แล้วก็ผ้าคลุมเป็น Evasion Mantle กับ Temporal Mantle Plus ทั้งคู่เนอะกับสร้อย Challenger Charm น่าจะอัพเต็มด้วยซ้ำมั้งอันนี้ แล้วก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ธนู Fatalis เนอะ skill ในตัวเนี่ยCrit Eye 7 Agitator 7 Attack Boost 5 Stun Resistance 3 Crit Boost 3 Weakness Exploit 3 แล้วก็ Con 3 เนอะเมื่อก่อนผมเล่นผมใช้ Constitution แค่ 3 เพราะว่ากินตัว Dash Juice ด้วย ซึ่งเรียกได้ว่าช่วยให้ อัตราการลด Stamina เนี่ยลดลงมาก็คือแต่ละครั้งที่กดหลบเนี่ย Stamina ใช้น้อยลงนั่นเองนะครับ แล้วก็มี Stamina Surge Level 3 Stamina Surge จำได้ว่าสำคัญมากก็ level เต็มเลย Normal Shot กับ Spread Shot level เต็มทั้งคู่เนอะอันนี้มันทำให้เราเนี่ยเวลาโจมตีทั้งธนูกับปืนเนี่ยแล้วแต่ชนิดกระสุนนะครับก็โจมตีแรงขึ้น ซึ่งจำได้ว่าเพิ่มพอสมควรเลย Evade Window Level 2บวก2บวก2น่าจะมาจากผ้าคลุมสักอันเนอะที่ใส่ตัว Decoration เอาไว้ Recovery Up Level 1 น่าจะเป็นใส่ช่องเหลือๆเนอะ Peak Performance Level 1 Flinch Free Level 1 Bow Charge Plus Bow Charge Plus ก็เป็นจริงๆเป็น skill ที่ดีมาก แต่ว่าตอนภาคหลักไม่ได้ใช้เนอะ เพราะว่าไม่ได้มี Decoration ใช้นะครับ และทีนี้นะชุดอื่นมีอะไรอีกบ้างที่จัดไว้ ผมมีจัดเซต ไอ้นี่ด้วยเหรอ ดาบยาว จำได้ว่าแทบไม่ได้เล่นเลย อันนี้ Attack Boost Crit Eye Agitator เต็ม Evade Window 4+1 เนอะ Stun Resistance Crit Boost Weakness Exploit Quick Sheet เต็มหมดเลย มี Speed Eating ด้วย Divine Blessing ก็ level 3 เนอะ ฮ่อ จำไม่ได้แล้วว่าทำไมจัดอย่างนี้ แต่จำได้ว่าแทบไม่ได้เล่นเลย แล้วก็มีอันนี้ชุดเก็บของโดยเฉพาะเลยนะครับ Gathering เนี่ยก็คือเอาไว้ใส่วิ่งเก็บของเลยเนี่ย มี Botanist เต็ม มี Geologist เต็มที่ทำให้เก็บของและได้ของเยอะขึ้นเนอะ แล้วก็ Marathon Runner เนี่ยวิ่งเวลาใช้ stamina แบบที่ลดเป็นระยะเวลาเนี่ยก็จะลดน้อยลงนะครับ แล้วก็ Hunger Resistance ที่ช่วยให้หิวช้าลงก็เต็มด้วย Survival Expert เนี่ยจำได้ว่าทำให้เก็บของแล้วฟื้นเลือดได้หรืออะไรประมาณนี้นะมั้งก็เผื่อวิ่งเก็บของอยู่แล้วโดนตีเล็กๆน้อยๆเนี่ยทำให้เก็บของต่อไปก็ฟื้นเลือดคืนมาได้เลยเนอะ Intimidator เนี่ย monster จะโจมตีเราน้อยลงนะครับ ก็คือตัวเราดูโหดขึ้น Stamina Surge ไม่เต็มดีจริงๆก็น่าเต็ม แต่ก็เหมือนกับว่าถ้า Marathon Runner เต็มเนี่ยก็ค่อนข้างสะดวกสบายพอสมควรแล้วเนอะ Master Gatherer Carving Pro Sense How Cold Proof อ๋อมี Cold Proof มี Heat Guard ฉะนั้นวิ่งแบบไหนก็ไม่ต้องห่วงเรื่องสภาพอากาศเนอะ เรียกได้ว่าชุดนี้จัดเต็มเรื่องการเก็บของโดยเฉพาะเลย ธนูหลักๆผมจัดไว้2ชุด 1 กับ 2 เนอะ 1 เนี่ยน่าจะเน้นโจมตีพอสมควรเพราะ Agitator เต็ม 1 น่าจะเป็นชุดที่ใส่อยู่ตอนนี้เนอะ อ๋อไม่ใช่ต่างกันนิดนึง อันนี้ Con กับ Surge ไม่เต็ม อย่างละ2เลเวลเอง ไม่รู้แล้วว่าทำไมชุดที่ใส่นี้คืออะไร ส่วน 2 เนี่ย น่าจะเน้นความปลอดภัยเนอะ Evade Window เต็มเลยนะครับ Quick Sheath เต็มด้วยเพื่อจะได้เก็บของมากินยาไว้ได้ไวๆนั่นเอง มี Speed Eating ด้วย อันนี้ค่อนข้างชุดที่เน้นความปลอดภัยเนอะ อันนี้น่าจะเป็นชุดที่เอาไว้สู้กับฟาตาลิสเป็นหลักตอนนั้นเลยนะครับสำหรับผมก็คือเนื่องจากผมเองก็ยังเล่นไม่ได้เก่งมากแล้วฟาตาลิสเนี่ยมันเป็นบอสลับที่โหดมากๆ ก็เลยแทนที่จะเอาตัวเองไปสู้เนี่ย เอามาเป็น support ดีกว่านะครับ ก็คือจริงๆก็ทำ damage ได้ไม่น้อยแหละ เพราะว่าด้วยความที่อาวุธอะมันก็ไม่แย่นะครับสำหรับดาบโล่ฟาตาลิสเนี่ย แต่ว่าแทนที่จะเน้น skill โจมตีเนี่ยจะเน้นไปที่ skill เอาตัวรอดตัวเองก็คือ Evade Window Divine Blessing ทั้งหลายทั้งแหล่เหล่านี้ แล้วก็ มี skill ช่วยเพื่อนหลักๆก็คือ Wide Range ที่ทำให้เวลาเรากินยาอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนที่อยู่ใกล้ๆเราก็จะได้เอฟเฟกต์ของยานั้นด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเมื่อ combo กับ Free Meal ที่ทำให้เลเวล3ถ้าจำไม่ผิดจะมีโอกาสที่เวลากินยาใช้ของอะไรเงี้ยมีโอกาส 75% เลยที่ของชิ้นนั้นจะยังไม่หายไป ก็คือได้กินฟรีนั่นเองตามชื่อเลย ก็เรียกได้ว่าใช้ไป 4 ชิ้นเนี่ยหายแค่ชิ้นเดียว เป็น skill ที่ดีมากกับ Speed Eating ทำให้กินเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าจำไม่ผิดน่าจะมีMushroom Mancer Level 1 ด้วย ตัวนี้เนี่ยสามารถทำให้กินเห็ดฟ้าแทน potion ธรรมดาได้ ซึ่งเวลากินเห็ดทั้งหลายเนี่ยมันจะกินได้เร็วกว่า potion มาก จำได้ว่าตอนนั้นก็คือกดตัวนี้รัวๆกดกินเห็ดฟ้ารัวๆเลยนะครับ เพื่อฮิวเพื่อน เนี่ยแต่ว่าสู้เองเนี่ยจะไม่เน้นเลยมาก มี Attack Boost Crit Eye Weakness Exploit เล็กๆน้อยๆแล้วก็มี Heavy Artillery ด้วยที่ จะเป็น skill ที่เพิ่มพลังโจมตีของพวกอาวุธในฉากต่างๆ พวกปืนใหญ่ทั้งหลายทั้งแหล่นั่นเอง ก็ตอนหน้าผมก็ เนื่องจากตัวเองไม่ได้ ยัด skill โจมตีมาขนาดนั้นก็เลยยัด Heavy Artillery แล้วก็อันนี้ก็ชาวบ้านไม่ต้องยัด ผมเองก็เป็นคนขึ้นปืนใหญ่ทั้งหลายทั้งแหล่เลย ก็คือเรียกได้ว่าทำแทบทุกอย่างนอกจากโจมตีเองนะครับ จำได้ว่าตอนนั้นก็ค่อนข้างเป็นชุดที่ใส่แล้วเล่นสนุกมาก เรียกได้ว่า support เต็มที่มากนะครับ บวกกับอาวุธที่เป็น Sword and Shield เนี่ยมันสามารถกดใช้ item ได้แม้จะไม่เก็บอาวุธ จัดว่าเป็นชุด support ที่ดีเลย สังเกตว่าจะมี 2 เซต 1 กับ 2 ต่างกันหลักๆก็คือ 1 เนี่ยก็คือเอาไว้ใช้ตอนเริ่ม quest เนื่องจากจะมีตัวนี้ Ghillie Mantle นะครับ ที่พอใส่แล้วเนี่ยจะทำให้เราหายตัวทำให้ monster ไม่เห็น เนื่องจากถ้าใครเคยเล่นก็จะคุ้นเคยกันดีสำหรับ quest Fatalis นะครับที่ช่วงเริ่มต้นนิยมจะไปเตรียมปืนใหญ่กัน ซึ่งถ้าหากไม่ได้ซ่อนตัวเนี่ย Fatalis ก็อาจจะมายุ่งระหว่างที่เราเอากระสุนปืนใหญ่ใส่ แต่ถ้ามีเนี่ยก็เรียกได้ว่าใส่แล้วก็ใช้ปืนใหญ่สบายๆเลย ซึ่งช่วยทำ damage ได้ดีมากเลยนะครับ แล้วก็อันนี้จะค่อนข้าง ใช้โจมตีได้พอสมควรเนอะมี Crit Eye มีอะไรประมาณหนึ่ง เรียกได้ว่าช่วงแรกก็น่าจะใช้ช่วยสู้ได้พอสมควร และหลังจากนั้นก็พอมีโอกาสกลับบ้านสักรอบหนึ่งก็เปลี่ยนมาเป็นชุดที่2นะครับ ที่จะเน้นความปลอดภัยมากขึ้น ก็คือลดโอกาสตายตัวเองทำให้ quest ล่มยากขึ้นนั่นเอง จริงๆแล้วเป็นชุดที่ชอบมากเลยนะ2อันเนี้ย อันนี้น่าจะชุดสู้กับซาฟี่จีวาเนอะที่เป็น content raid ก็คือใช้แบบหลายคนแบบมากกว่าปกติมากก็คือเป็นห้อง raid ใหญ่สูงสุดถึง 16 คนเลยนะครับในการสู้ แต่ก็จะไม่ใช่ quest ละ 16 คนหรอกก็จะเป็น 4 quest 4 ปาร์ตี้นั่นเอง อันนี้ก็เน้น Dragon Attack พอสมควรเลย แล้วก็ใช้ธนูอลาเทรอนที่พลังโจมตีธาตุมังกรสูงมากนั่นเองนะครับ กับเซ็ตสู้อลาเทรอนโดยเฉพาะซึ่งก็เป็นอีกหนึ่ง monster ที่โหดมากๆของ Game นี้เนอะ ซึ่งชุดที่สู้อลาเทรอนเนี่ยต้องเน้นพลังโจมตีธาตุมากๆเลย ก็เลยใส่ เป็นเสื้อของซาฟี่จีวาซึ่งจะได้ไอเนี้ยซาฟี่จีวา Steel ที่เป็นเซตโบนัสเนอะมันจะเพิ่มพลังโจมตีธาตุมหาศาลเลยนะครับ แล้วก็อย่าง monster ที่สู้บ่อยๆอย่างซิโนเกอร์เนี่ยก็มีจัดชุดสำหรับสู้โดยเฉพาะเลย นอกนั้นก็คือจริงๆจัดไว้อีกหลายชุดมากเลย แต่ก็พวกเลยไกลๆเนี่ยอาจจะเป็นชุดที่ไม่ค่อยได้ใช้แล้ว ผมเองก็ค่อนข้างลืมไปหมดแล้วด้วยนะครับ ตอนนั้นจัดเซตไว้เยอะมาก 47 เซตเนอะ หน้าท้ายๆไม่ได้มีหลุดเอามีหลุดมานิดหนึ่ง แต่ก็จำรายละเอียดไม่ค่อยได้ละดูจากชื่อนี้น่าจะเป็นชุดที่เอาไว้สู้กับคุปทารอสเนอะ และอีกอย่างหนึ่งที่อยากโชว์แต่ว่าไม่ได้โชว์ในตอนเล่นเกมหลักก็คือ My Room ซึ่งก็คือเรียกได้ว่าเป็นห้องของ ตัวละครเรานั่นเอง ซึ่ง ห้องเนี้ยนอกจากจะเป็นของตัวละครเราแล้วเนี่ยมันยังเป็นที่ที่เอาไว้แบบ เลี้ยงสัตว์ที่เราเอาใช้ไอตัว เน็ตจับมาได้ด้วยซึ่งจะบอกว่าในนี้มีสัตว์แรหลายอย่างมากเลยอย่างไอเนี่ยน่าจะจิโนโกะมั้งไอนี่ก็ค่อนข้างหายากมากเลยนกนี่ก็จำได้ว่าแรมากน่าจะเป็นนกที่เหมือนกับโอกาสเกิดน้อยแล้วก็ต้องไปจับด้านบนสุดของ Ancient Forest มั้ง ผมเองก็ตอนนั้นก็เล่นไว้นานจนจำรายละเอียดไม่ได้แล้วนะครับว่าอะไรเป็นอะไรบ้าง แล้วก็มีไอ้ตุ่นนี่ที่เป็นสัตว์แรของโซนไอ้นั่นน่ะ Guiding Land ซึ่งเป็นโซน End Game นะครับที่ซึ่ง Guiding Land เนี่ยจะไปได้หลังจากจบเนื้อเรื่องหลักนั่นเองอีกตัวหนึ่งผมไม่ได้ไปให้ดูเลยนะซึ่งตุ่นเนี่ยมีหลายแบบมากด้วยทั้งตุ่นธรรมดาทั้งตุ่นเฉพาะ area อันนี้จำได้ว่ายังจับไม่ครบทุกแบบเลยมั้ง มีโอกาสก็อยากจับให้ครบทุกแบบนะครับ อ๋อแล้วก็ไอ้แมลงทองที่เจอเฉพาะในด่านของคุปทารอสเนอะ ปลานี่ก็ปลาหายากซิลาแคนแล้วก็ไอเนี่ย ปลาพญานาคนะครับ จำได้ว่า2ตัวนี้ก็ เจอยากมากด้วยพวกนี้มันไม่ใช่แค่เจอยากเลยแต่คือมันสุ่มเกิดด้วยก็คือต้องไปรอมันมีปลาดาบด้วยแต่ปลาดาบจำได้ว่าไม่ได้แรมาก มีตัวอะไรอีกโอ้ปูทองปูทองก็จำได้ว่าเจอยากเหมือนกันในด่านคุปทารอสเนอะ แล้วก็ด้านนอกหน้าแมงกระพรุนไอ้นี่ก็ เจอยากมากเหมือนกันไอ้ตัวเนี้ยอยู่บนสุดของยอดเขาในด่านไอ้นั่นน่ะ Hoarfrost Reach เลยนะครับเรียกได้ว่าไต่ขึ้นไปแบบ ยิ่งกว่าวิ่งปากัวอีกอะต้องไต่ขึ้นไปหลายชั้นมากแล้วก็ไต่ขึ้นไปแบบที่ไม่รู้จะได้เจอไหมอันนี้ตอนจับก็จำได้ว่าคือไต่ขึ้นไปนานมากแล้วก็ไปนั่งรอบนนั้นแบบ เวลาผ่านไปในเกมประมาณ1อาทิตย์ถึงเจอครับ จับยากมากเลยด้วยไอ้ตัวนี้มันค่อนข้างบินห่างด้วยต้องเล็งดีๆ ในน้ำอันนี้ก็มีอ๋อมีปลานี้ ปลาพวกนี้ก็จำได้ว่า แรประมาณนึงแต่เหมือนไม่ได้หายากขนาดมั้งพวกนี้น่าจะ Platinum Fish มั้งถ้าจำไม่ผิด อีกฝั่งหนึ่งน่าจะเป็น ลิงปะอ๋อไม่ใช่อ๋อไอ้นกนี่ไอ้นกที่หายากมากนกที่มัน ปกติจะเจอแค่บนหลังของไอ้พวก monster ตัวเล็กๆตัวที่ไม่ใช่ตัวใหญ่ทั้งหลายอะแล้วก็ปกติจะไม่ค่อยโผล่มาในหน้าจอเราด้วยไอ้นี่จำชื่อไม่ได้ละแต่จำได้ว่าไอ้นี่ก็หายากมากเหมือนกัน และตรงนี้คือตัวอะไรด้วงแพลตินัมด้วงลุงเนอะนี่ก็จริงๆ Game เนี้ย Monster Hunter เนี่ยมันมีด้วงให้จับหลายชนิดมากไอ้นี่เป็นน่าจะเป็นพันธุ์ที่แรที่สุดพันธุ์หนึ่งมั้ง นี่ไงมีนก2ชนิดไอตัวที่เจอข้างนอกเมื่อกี้คือ Bristly Crake เนอะแล้วก็มี Downy Crake Downy Crake ผมมีหลายตัวด้วยเหรอเอามันไว้ในบ้านเลย เพื่อจะได้โชว์ ให้มากที่สุด แล้วก็นี่รู้สึก Dapper Coral Bird ก็น่าจะเจอยากเหมือนกัน ใส่ไปให้หมด มีนี่ด้วยนี่หว่าลิงทองนะครับ ลิงทองนี่ก็หายากเหมือนกันเป็นญาติของลิงธรรมดาที่อยู่ที่แมป Hall Force Reach เนอะแต่อันนี้เป็นเวอร์ชั่นเจอยากกว่านะครับ แล้วก็มีไอ้นี่ ที่เป็นกระบองเพชรจาก Final Fantasy นั่นเองตอนมาในตอนที่มัน collab กับ Final Fantasy 14 มั้งถ้าจะไม่ผิดนะครับ มีหลายเวอร์ชันด้วย เวอร์ชันตัวเล็ก แล้วก็มีเวอร์ชันที่มีดอกไม้ด้วยไอ้นี่เจอยากมากจับมาได้แค่ตัวเดียวนะครับ อ๋อบนหลังคาผมมีค้างคาวทองด้วยว่ะ ไม่ทันได้เห็นเลยเมื่อกี้ และนี้อยู่ตรงไหนอ๋ออันนี้ไอ้ด้วงนี้ ด้วงลุงข้างนอกเนอะ จริงๆเนี่ยมีเวอร์ชั่นสีทองด้วย สีทองก็จำได้ว่าหายากจริงๆด้วงจำได้ว่าหายากหมดเลย เวอร์ชันธรรมดาที่น่าจะง่ายสุดนี่เคยจับมาได้แค่ตัวเดียวเอง ที่จับมาเยอะสุดคือไอตัวเวอร์ชันที่น่าจะหายากสุดปริซึม แต่ส่วนใหญ่ค่อนข้างเป็นแบบจับได้ก็พอใจแล้วเนอะ โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับเป็นวิดีโอเล็กๆน้อยๆที่ผม มาเพื่ออวดตัวละครเก่าที่เล่นไว้เยอะๆนั่นเอง ซึ่งตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะได้กลับมาเล่นอีกไหมถ้ามีเพื่อนชวนก็คงกลับมาเล่นเรื่อยๆแหละครับแต่ว่า หลักๆตอนนี้ถ้าเล่นก็จะไปภาค Rise Sunbreak ซะมากกว่าเนอะ แต่ก็มีโอกาสก็อยากจะกลับมาเล่นอีกเพราะว่าภาค World ก็เรียกได้ว่ามีเสน่ห์ของมันนะครับผม ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผมอุตส่าห์มารับชมวิดีโอที่จริงๆไม่ได้มีเนื้อหาอะไรมากมายจนถึงตอนนี้ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับผมสวัสดีครับ